ทีมนี้นะครับมาจากภาคเหนือตอนล่าง ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล นะครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ Too Good for You นิคมทุ่งโพทะเลครับ
Pitching will start. 3, 2, 1, go!
ค่ะ จากภาพที่ทุกท่านเห็นนะคะ นี่คือแสดงวิถีชีวิตเกษตรกรรม ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนในประเทศนี้ ค่ะ พวกเรานะคะจากทีมนิคมทุ่งโพทะเล เป็นวัฒนธรรมไทยอีสาน แต่วันนี้หนูคงไม่ได้มารำให้ทุกท่านดูนะคะ เราจะมานำเสนอในเรื่องของเกษตรกรรมในพื้นที่ค่ะ ในพื้นที่ของเรานะคะ มีมะนาวปลูกเป็นจำนวนถึง 8,000 ไร่ หากเทียบเป็นปริมาณการผลิตต่อปีมากถึง 50 ล้านลูกต่อปีเลยค่ะ ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศ และมีส่วนแบ่งการตลาดในประเทศนะคะ ไม่น้อยกว่า 50% นั่นเองค่ะ มะนาวนะคะ คิดว่าหลายท่านคงรู้จักดีใช่ไหมล่ะคะ เราพบว่ามะนาวเนี่ยค่ะ ในบางช่วงฤดูกาลเนี่ยค่ะ มันจะมีช่วงแพงแพงที่สุดลูกเท่าไหร่รู้ไหมคะ ลูกละ 10 บาทเลยค่ะ เราพบราคานี้ช่วงเดือนเมษายน ไข่ไก่ 3 ฟองยังซื้อมะนาว 1 ลูกไม่ได้เลย ทุกท่านคะ แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพนี้ค่ะ ภาพที่มะนาวเหลือราคาลูกละไม่ถึง 50 สตางค์ ไข่ไก่ที่ว่าเมื่อกี้ ยังซื้อมะนาวไม่ได้เลย แล้วปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหามะนาวล้นตลาด ราคาตกต่ำ พอราคาตกต่ำมะนาวก็โดนทิ้งเป็นจำนวนมากขนาดนี้ค่ะ นอกจากนั้นยังมีปัญหาเรื่องของความต้องการของตลาดไม่สอดคล้องกับกำลังผลิตในชุมชน มะนาวควรอยู่ในทุกที่อยู่กับผู้บริโภคอยู่กับตลาด แต่ไม่ควรอยู่ในบ่อขยะแบบนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ทีมของเรานะคะ จึงมีแนวคิดที่จะเพิ่มมูลค่าและสร้างผลิตภัณฑ์ของมะนาวขึ้นมา โดยเอาไปทำเป็น สบู่ค่ะ สบู่ของเรานะคะ ใช้มะนาวแท้ 100% ใช้ครบทุกส่วน ภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่าทุ่งโพเทียค่ะ ถ้าถามว่าสบู่ของเราเด่นยังไงใช่ไหมล่ะคะ สบู่ของเรานะคะ เด่นด้วยจากการผ่านการทำกระบวนการ saponification หรือสบู่ หรือกระบวนการเกิดสบู่ค่ะ โดยผ่านการชั่งตวงวัดมาเป็นอย่างดี ตวงของเหลวที่เริ่มตั้งแต่น้ำมันไม่ใช่กลีเซอรอลเป็นก้อน ชั่งตั้งแต่สารที่เป็นด่างเพื่อไปทำปฏิกิริยาเป็นสบู่ทำขั้นตอนนี้เพื่อทำให้มั่นใจว่าเราจะได้สบู่ที่มี ค่าสารไม่เกินค่ามาตรฐานอย่างแน่นอนสารตกค้างนะคะ และยังไม่พอค่ะ เราค้นพบว่าในผิวของมะนาวเนี่ยค่ะ ยังมีสารประกอบไปด้วยลิโมนีนและเบต้าไพอีนค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จะมีฤทธิ์ในการยับยั้งแบคทีเรียค่ะ เรานะคะเอามาทำการกลั่นเป็นน้ำมันหอมระเหย โดยวิธี Hydrodistillation ซึ่งการกลั่นน้ำมันหอมระเหยนี้นะคะ เราต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพการกลั่นด้วย เพื่อทำให้เรา make sure หรือมั่นใจได้ว่าน้ำมันหอมระเหยที่เราได้จะมีคุณสมบัติดังกล่าวที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ แน่นอนค่ะ คุณสมบัติของสบู่เราสามารถขัดเซลล์ผิวได้ เพราะว่ามาจากน้ำมะนาวที่ผสม ส่วนผสมของ alpha hydroxy acid ค่ะ และมีเพิ่มความชุ่มชื้น และยังสามารถเป็นสบู่ต้านแบคทีเรียได้ด้วยค่ะ กลุ่มลูกค้าของเรานะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากบุคลากรทางการแพทย์ หรือผู้ที่ต้องทำการชำระมือชำระข้อศอกเนี่ยค่ะ ก่อนเข้าโรงงานอุตสาหกรรม แน่นอนค่ะ ว่าเราจะสามารถสร้างมูลค่าผลผลิตเกษตรกรรมจากมะนาวที่ควรจะอยู่ในบ่อขยะเอามาทำเป็นมูลค่าและขายเป็นผลิตภัณฑ์ได้จริง ๆ ค่ะ และสามารถสร้างงานให้คนกับในตำบลค่ะ เพราะว่าเราพบว่าตอนนี้กลุ่มอาชีพที่เขาว่างมีจำนวนมาก เราจะมอบองค์ความรู้นี้ให้กับเขาค่ะ และสร้างรายได้ให้เกิดหมุนเวียนในชุมชนที่สำคัญที่สุดมะนาวจะไม่เป็นขยะอีกต่อไป มะนาวจะมาอยู่ผลิตภัณฑ์และผลิตภัณฑ์จะสามารถหมุนเวียนได้ภายในตำบลของเราด้วยค่ะ เราลองทำการตลาดต้นๆนะคะ ในตอนนี้ค่ะสบู่ของเรายังเป็นตัวต้นแบบอยู่ ยังมีสรรพคุณมาจากเพียงแค่มะนาวอย่างเดียว และสรรพคุณของการกลั่นน้ำมันหอมระเหยของมะนาวนะคะ ดังนั้นนะคะ ในขนาด 60 กรัมราคา 49 บาทที่ทีมตั้งไว้เนี่ยค่ะ คาดว่าเหมาะสมค่ะ แต่ยังไม่สามารถเทียบกับสรรพคุณที่สามารถรวมเป็นสมุนไพรหลาย ๆ ชนิดของแบรนด์อื่นได้ค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เราเนี่ยค่ะ เราจะทำการสร้างสบู่นะคะ ภายในเดือนหน้าค่ะ เราจะทำการผลิตแล้วก็จัดทำบรรจุภัณฑ์ทำช่องทางตลาดในอีก 2 เดือนข้างหน้า และรวมถึงขอรับรองมาตรฐานชุมชนค่ะ ภายในปีหน้านะคะ เราจะมีproduct ใหม่ ๆ นะคะ นอกจากน้ำสบู่ที่จะมาทำเป็นสบู่อย่างเดียว นอกจากการกลั่นน้ำมันหอมระเหยที่มาสบู่อย่างเดียว ในอนาคตเราจะมีการต่อยอดไปทำเป็นสบู่bath bomb และมีการนำส่วนมะนาวเหลือทิ้งที่เหลือค่ะนำมาทำเป็นกระดาษกับทำมาเป็นถ่านด้วยค่ะ ความคิดของทีมเรานะคะ เราไม่ได้คิดเพียงแค่ว่าเราจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์ดี แต่เราคิดด้วยค่ะว่าเราจะทำยังไงให้ชุมชนอยู่ร่วมกับเราได้ Too good for you ขอบคุณมากค่ะ